สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนะจ๊ะหวังว่าทุกคนจะชอบ ทุกคนยังไม่เบื่อกันใช่ไหม ก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากันนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้อีกทีครับผมเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนสามารถเอาไปดื่มได้แอดมินขอกดโอเคเลยนะครับ กดโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดอีกทีครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแอดมินขอกดออกเลยนะครับผม โอ้โหบ้านของเราก็อยู่ไกลเหมือนกันนี่นาวันนี้แอดมินขอบินไปอย่างเดียวนะครับ โอเคงั้นเราก็เดินทางตามแอดมินไปเลยครับก่อนจะไปเราต้องบินแล้วก็คืนให้สูงๆก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะครับ โอเครอนิดนึงนะจ๊ะ ไปได้เลยครับ ไปแล้ว โอ้โห บ้านของเราก็อยู่ไกลเหมือนกันนี่นาว้าวถึงแล้วทุกคนเห็นไหมเป็นบ้านสีขาวนั่นแน่ๆเลยโอ้โห สวยมากๆเลย เป็นบ้านสีขาวดูสิโอ้ตายแล้ว น่ารักมากๆเลยนะ โอ้โห บ้านของเราติดกับถนนใหญ่ด้วยทุกคน ว้าว นี่ไงถึงแล้ว โอ้โห น่าอยู่สุดๆเลยครับ โอ้ บ้าน2 ดาวนะครับ บ้านนี้2 ดาวนะครับ น่ารักมากๆเลย หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอ้โห แอดมินขอลงดีกว่าอยากไปเห็นทางในบ้านของเราแล้ว ว้าว ทุกคนเป็นยังไงบ้าง บ้านของเราสวยหรือเปล่า งั้นเราก็เข้าไปรีวิวข้างในกันเลยครับ ต้องรีบดีๆนะครับ ถึงแล้ว ว้าว เข้ามาข้างในก็มีรถหนึ่งคันนะครับทุกคน ว้าว โอ้โหทุกคนแล้วก็มีน้ำพุด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยแอดมินเข้าไปดูข้างในบ้านดีกว่าว่าจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยโอ้โหข้างในบ้านของเราน่ารักมากๆเลยพื้นที่กว้างมากๆสามารถวิ่งได้สบายๆเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบมีโต๊ะนั่งดูทีวีด้วยนะครับทุกคนสามารถนั่งดูทีวีได้ครับ มีโต๊ะนั่งดูทีวีแล้วตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะรับแขกของเรานี่เองสามารถนั่งคุยกันหรือว่า แขกมาแบบจากกรุงเทพสามารถรับแขกได้นะครับโอ้โห สวยน่ารักงามมากๆเลยอันนี้เป็นห้องครัวของเรานะครับทุกคน ส่วนห้องครัวของเรามีที่ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่ทำกับข้าวนะครับโอ้โหมีตู้เย็นสองอันสีชมพูกับสีดำนะครับน่ารักมากๆเลยว้าวมีตู้กระจกของเราด้วยนะครับส่วนตู้กระจกของเราก็มีกาลอนหนึ่งอันวางโชว์ไว้เก็บไว้ให้เราดูนี่เองว้าวชั้นล่างก็มีประมาณนี้นะครับโอ้ อันนี้สวยงามที่สุดเลยอ๋อ กาน้ำร้อนของเรานะครับทุกคนว้าวทำไมรูปของเขาสวยงามมากๆเลยการตกแต่งบ้านของเขาถือว่าโอเคมีระเบียบเรียบร้อยทุกคนดูดิโอ้โหสวยสุดๆเลยแอดมินชอบมากๆเลยนะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วว้าวโอเคชั้นล่างก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนงั้นแอดมินขอไปดูชั้นสองดีกว่าว่าชั้นสองของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยครับไหนนี่ไงชั้นสองของเราต้องเดินดีๆนะโอ้ถึงแล้วชั้นสองของเราว้าวดูน่ารักงามๆมากๆเลยสามารถชมวิวได้ตรงนี้นะครับว้าวเข้ามาข้างชั้นสองก็จะเป็นแบบมีโต๊ะรับแขกด้วยสามารถนั่งดูทีวีหรือว่าดูบอลกันก็ได้นะครับอันนี้เป็นห้องอะไรแอดมินขอดูนิดนึงโอ้โหเป็นห้องอาบน้ำของเรานี่เองดูแบบสวยงามเหมือนกันนะครับโอ้น่ารักมากๆเลยอันนี้เป็นอะไรมีเป็ดสองตัวด้วยแอดมินขา ว้าวระเบียงข้างนอกของเราก็ดูน่ารักมากๆเหมือนกันตรงนี้สามารถออกมาชมวิวแล้วก็มาจิบกาแฟตอนเช้าเบาๆก็ได้นะครับโอเคแอดมินขอไปดูข้างในดีกว่าเพราะว่าข้างในยังไม่รีวิวหมดเลยโอ้โหมีตู้กระจกด้วยน่ารักมากๆสวยงามที่สุดเลยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับโอ้โห อันนี้เป็นห้องอะไรแอดมินขอดูนิดนึงว้าวเป็นห้องนอนของเรานะครับทุกคนมีที่นอนแล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าของเราตรงนี้น่าจะเป็นแบบโต๊ะวางของหรือว่าเก็บของเล็กๆน้อยๆโอ้โหมีชั้นวางหนังสือด้วยน่ารักมากๆเลยนะเดี๋ยวมันก็ออกไปดีกว่าโอเค น่ารักสุดๆเลยครับ ไปรีวิวที่อื่นดีกว่าโอเคฝั่งไหนเโอ้ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ดูนี่นะดูฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้เป็นอะไรวะเป็นห้องนอนนะครับ ชั้นสองมีห้องนอนสองห้องนอนนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับ โอเคว้าวมีตู้กระจกด้วยมีที่นอนแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีตู้กระจกด้วยนะครับแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่าว้าวหมดหรือยังทุกคนที่ห้องน้ำแอดมินแล้วห้องน้ำแอดมินรีวิวเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคทุกคนชั้นสองก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถเอาไปเดินได้เนาะเพราะว่าพื้นที่ก็กว้างแล้วก็บ้านของเขาการตกแต่งออกมาแบบดูดีงามมากๆเลยนะครับทุกคนโอ้โห สวยสุดๆเลยนะครับทุกคนแอดมินชอบมากๆเลยนะ แอดมินหาที่ลงก่อนเด้อ ลงฝั่งไหนเอ่ยรอแป๊บนึงนะครับทุกคนว้าวตรงนี้เป็นระเบียงข้างนอกของเราเนี่ยนะโอ้โหเราลงฝั่งนี้ดีกว่าทุกคนนี่ไงหาทาง ขึ้นมาได้ลงไม่ได้ไม่รู้ว่าไงแล้วโอเคงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าโอ้โหเดินมันแบบเหมือนคนรอเลยอ่ะแต่จริงๆแอดมินก็รอเหมือนกันแน่ๆ <laughs> โอเค อันนี้แบบชั้นล่างของเรานะครับทุกคนดูดิโอ้โหชั้นล่างของเขาก็สวยงามที่สุดเหมือนกันทุกอย่างมีครบมีห้องครัวมีห้องรับแขกของเราแล้วก็มีโต๊ะนั่งทานข้าวด้วยนะครับสบายสบายบ้านนี้แบบจัดดูดีออกมากๆเลยถ้าใครอยากได้ ID สามารถลองเอาไปเดินได้แอดมินออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้าที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ